สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับผมในคลิปนี้เรายังคงอยู่กันในซีรีส์คนไทยล้วนนะผมจะทำเป็นคนไทยล้วนออกมาเรื่อยๆต่อเนื่องกันนะครับผมอ่าในคลิปนี้ก็เป็น ไอ จี เหมือนเดิมนะครับผม ไอ จี นะฮะรอบนี้จะเป็นการปั๊ม for ปั๊ม follow ปั๊มผู้ติดตามของ ไอ จี นะครับผมอ่าจะเป็นคนไทยล้วนนั่นเองนะครับผมโอเคนะวิธีการทำก็ง่ายมากนะครับผมรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนขึ้นเร็วด้วยนะครับไม่เกิน สองถึงสาม นาทีก็ได้จะขึ้นได้หมดแล้วนะครับผมยิ่งปั๊มเยอะยิ่งดียิ่งได้ยิ่งได้เรทที่ถูกมากนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูดีกว่านะว่าบริการเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วก็เป็นบริการของทาง Followthai ด้วยนะครับบอกเลยว่าการันตีนะครับมีใบสิทธิบัตรอย่างดีอะไรอย่างนี้นะครับผมรับรองว่าชัวร์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าวิธีการทำเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมไปดูกันเลย เอาละครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน ไลน์ แล้วนะครับผมในแพลตฟอร์ม ไลน์ นะก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเนี่ยกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมเพิ่มเพื่อนเนาะน่าจะรู้กันอยู่นะครับกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บไปแล้วนะฮะ ก็จะเห็นนะครับผมเรากดไปที่ค้นหาเลยนะครับผมค้นหาเป็นรูปแว่นขยายนะแว่นขยาย กดไปนะครับผมแล้วคราวนี้เราก็กดไปที่อ่าตรง ไอ ดี ไลน์ ครับผม ไลน์ ไอ ดี นะครับให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะ ตามนี้เลยครับผมปั๊ม แอดปั๊ม follow นะครับผมเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี ของทาง Followthai ครับ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมกดค้นหานะครับกดค้นหา จะขึ้นเลยนะครับเป็นรูป Followthai นะครับผมใครที่ไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปเลยนะครับผมส่วนคนที่เคยใช้บริการแล้วก็กดแชทไปเลยครับนะครับผมพอเราเข้ามาที่ หน้าแชทแล้วนะครับเราก็พิมพ์บอกพนักงานของเขาไปเลยนะครับว่าเราจะซื้อ for ไอ จี ครับ โอ้คราวนี้ทางพนักงานเขาจะบอกว่าเราต้องการเป็น for ไอ จี เนี่ยคนไทยล้วนหรือจะเอาเป็นต่างชาติไปเลยนะครับผมผมก็จะเอาเป็นคนไทยนะครับผม มาแล้วครับผมสำหรับเรทราคานะครับผมโปรโมชั่นนะครับผม for ไทย ระดับคุณภาพนะครับเอ้ยไม่ระบบคุณภาพนะครับผม <laughs> และตัวนี้ครับผมมันก็จะมีเอ่อสิบ ฟอร์นะเริ่มที่สิบ ฟอร์เลยนะครับผมจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ฟอร์นะครับผม ก็จะมีราคาบอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยมีตั้งแต่เจ็ดสิบ จนถึงเอ่อสองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะแล้วก็จะมีฟรีมีแถมมาด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะผมผมจะเอาเป็น เอาเป็นหนึ่งร้อย ฟอร์นะครับผมหนึ่งร้อย ฟอร์นี่แถมสิบนะครับผมเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม โอเค เอาเป็นหนึ่งร้อย ฟอร์ครับ อ่าตัวนี้เขาก็ส่ง คิว อาร์ code มาให้แล้วนะครับผม คือ คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับผมมันก็สามารถสแกนจ่ายได้ทั้ง True Wallet แล้วก็ธนาคารทุกธนาคารเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือง่ายนะครับง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมไม่เสียค่าบริการอะไรเพิ่มเติมเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมทำการจ่ายก่อนนะครับโอนจ่ายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำสลิปมาส่งให้กับพนักงานเขานะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็ส่งสลิปเขาบอกเงี้ยไปครับ อ่าครับผมตอนนี้ผมก็ทำการโอนจ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็จะเอาสลิปเนี่ยไปให้เขาเลยครับปึ๊บเราก็มาดูสลิปครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่งไปเลยครับ ให้พนักงานเขาตรวจสอบครับผม คราวนี้นะครับผมเราก็ต้องส่งชื่อ ไอ จี ให้เขานะครับมันบอก อันนี้คือทางทางพนักงานเขาบอกว่าให้ส่งชื่อ ไอ จี มานะครับผม แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ส่งชื่อเลยครับผม นี่ครับผม เราส่งชื่อไปแล้วให้เขาตรวจสอบครับว่าใช่บัญชีนี้หรือเปล่านะครับผมมียอดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมคราวนี้พนักงานเขาก็ส่งมาให้ดูนะครับ ยอดเท่านี้นะครับผมนี่ยอด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมประมาณนี้เลยนะ ยอดเริ่มขึ้นแล้วนะครับ รอยอดขึ้นได้เลยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาดูยอดที่เราปั๊มไว้นะ เป็นปั๊มฟอร์นะครับผมปั๊มฟอร์คนไทยล้วนนะครับ โอเค เราเข้าไปที่ตัวแจ้งเตือนของเขาเลยครับ มันจะเป็นรูปหัวใจข้างบนนะครับ ตรงแจ้งเตือนนะมันขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับครบหนึ่งร้อยนะครับครบหนึ่งร้อยจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคนไทยล้วนๆเลยนะครับ มีสุดารัตน์มีเอ่ออะไรอะทาวลีธันวลีอะไรเงี้ยครับผม ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเป็น account จริงนะครับ account จริงนะทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขึ้นมาหนึ่งร้อยนะ ไม่ได้เอาเยอะนะครับ เห็นไหมก็เป็น สิบสี่ เค อะไรก็ว่าไปนะครับ สิบสี่จุดหก เค นะครับนะประมาณนี้ครับผมก็ง่ายๆ เข้าใจง่ายรวดเร็วทันใจนะครับของ Followthai นะครับอ่าคราวนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ